สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังขอเลขน้ำมนต์องค์เจ้าปู่นาคานะครับทุกคนนะ ปู่ให้โชคให้ลาภในงวดที่ผ่านมา ตอนนี้เรากำลังมาขอโชคลาภเจ้าปู่อีกแล้ว ขอบารมีเลขน้ำมนต์ไหลเป็นตัวเลขนำโชคให้ลูกหลาน มีโชคเงินหมื่น มีโชคเงินแสน รวยเงินแสน รวยเงินล้าน ขอเจ้าปู่เปิดโชคให้ลูกหลานด้วยเถิน พาลูกหลานร่ำรวยด้วยเจ้าปู่เอ้ย เลขตัวใดจีออกกะแล่นเป็นตัวเลขนำโชคให้ลูกหลานโลดเด้อปู่เด้อ พาลูกหลานนำโชคนำลาภ พาลูกหลานมีโชคเงินแสน พาลูกหลานมีโชคเงินล้าน แล่นเป็นตัวเลขโลดปู่เด้อ บัดทีนี้คือแล่นไวแท้วะ แล่นไวขนาดเลยมองว่า แล่นยังพุ้นน่ะ แล่นเป็นตัวเลขไวขนาดเลยพุ้นน่ะ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย แล่นเป็นตัวเลขแล้ว เดี๋ยวมานี่เด้อว่าปู่จะให้ตัวใด ค่อยมาลุ้น ตอนนี้ลูกหลานขอโชคขอลาภเจ้าปู่นาคา เจ้าย่านาคี เปิดโชคเปิดหมาน พาลูกหลานร่ำรวย รวยเงินแสน รวยเงินล้าน แล่นเป็นตัวเลขบึ้มๆ โลดปู่เอ้ย ขอโชคขอหมานเด้อพี่น้อง รอเบิ่งนำกันเด้อ ให้ทุกคนได้อธิษฐานขอพรก่อน ตอนนี้เพิ่นกำลังเพ่งเฮ็ดเลขน้ำมนต์อยู่ อธิษฐานขอพรจากองค์ปู่เด้อ ขอโชคขอหมาน งวดว่างหันเพิ่นให้ 580 085 สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ บนล่างเลย งวดนี้ขอโชคเลขน้ำมนต์อีกแล้วทุกคน เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าเลขน้ำมนต์ตัวใด ตอนนี้เลขน้ำมนต์กำลังหมุนเป็นตัวเลขอยู่เด้อ รอลุ้นกันก่อนเด้อ รอเลขก่อน เพิ่นกำลังหมุนเป็นตัวเลข เห็นตัวใดก็จะได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกันเด้อ ขอพระปู่นาคา เจ้าย่านาคี โชคเปิดหมาน พาลูกหลานร่ำรวยแล้วเด้อ แล่นเป็นตัวเลขโลดปู่เอ้ย พาโชคพาหมาน ปู่กำลังแล่นอยู่พี่น้อง รอลุ้นให้เพิ่นเพ่งก่อน เพ่งแล่นเป็นตัวเลขแล้วเด้อปู่เด้อ ให้แม่นให้ย้ำ จวดจวดแล่นมาเป็นตัวเลข จวดจวดจวด จวดจวดจวด <laughs> จวดมาแล้วปู่ ปู่กำลังแล่นตัวเลข กำลังแล่นเป็นตัวเลข จวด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  จวดจวด
เจ้าก็บังจอด้านหลังอีกนะ
จวดนั่น
จวดนั่น
จวดยังวะ
จวด
<laughs>
อีหยังเลข 9 เลข 6
จวดจวดเป็นตัวเลขเลย
อันนั้นเลข 1 อันนี้เลข 9 จริงๆ
นี่อย่าลืมเบิ่งมุมนี้เด้อ นี่ 8 เด้อ
นี่งามขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ใครเห็นตัวใดก็นำเอาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ ขอบารมีเจ้าปู่เปิดโชคเปิดหมาน แล่นเป็นตัวเลขนำโชคให้ลูกหลานปู่เอ้ย ขอสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ 16 ธันวาคม พาลูกหลานมีโชค รวยทันตา เห็นผลทันใจเด้อปู่เด้อ แล่นมาคัก
อีกแล้วปูเอาอีกแล้วเอา
ๆแล่นมาคักๆสวัสดีพี่น้องทุกคนครับตอนนี้กำลังขอเลขน้ำมนต์เจ้าปู่นาคาเจ้าย่านาคีขอบารมีเจ้าปู่นาคาเจ้าย่านาคีเปิดโชคเปิดลาภเปิดเลขทิพย์ในครั้งก่อนนะปู่ให้3ตัวบน2ตัวล่างเป็นเลขนำโชคมงคลรัฐบาลไทยงวดนี้เลขน้ำมนต์มาแล้วทุกคนมาดูกันเลขน้ำมนต์เจ้าปู่กำลังทำเลขน้ำมนต์ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วย
เล่นราคาปูเอา อีก
นะเลขน้ำมนต์เจ้าปู่นาคานะเอาไปเป็นเลขนำโชคมงคล 16 ธันวาคมนี้เลขมงคลนำโชคจะออกมาตัวไหนเลขน้ำมนต์ปู่กำลังทำเลขน้ำมนต์ วิ่งมาเป็นตัวเลขแล้วทุกคนใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนำไปเป็นเลขนำโชคของตัวเองเสี่ยงโชคเปิดโชคด้วยเทิน
เด่นหกนี่ยังชัดเลย หกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
เลขนี้ เลขยังชัดเลยพี่น้องแลนอีกขออีกปู่เอ้ยขออีก
แล่นอีกปู ปูแล่นอีกปู แล่นอีกปู
ปู่นี่ปู่กำลังวิ่งเป็นตัวเลขอยู่นะครับตอนนี้
ปูจะวิ่งวิ่งวิ่ง
เพ่ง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  รวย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 โชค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  เลขงามขนาดเด้อพี่น้องเด้อไปเอาเด้อไปเห็นตัวใดเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องให้โชคให้มาร่วมกันเด้อเลขน้ำมนต์มาซอยสร้างปู่นำกันเด้อพี่น้องเด้อเจ้าปู่นาคากิแล้วแล้วเด้อนี่ปูนงดงามเด้อปุ่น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  ใกล้สิเสร็จแล้ว ใกล้สิแล่นเสร็จแล้ว เพ่งรถปู่ แล่นออกมาเป็นตัวเลขอีกดู แล่นขอโชคเด้อปู่เด้อเป็นตัวเลขนำโชครถพาลูกหลาน มีโชคมีหมาน พาลูกหลานให้โชคให้หมานพาลูกหลานให้รวยโอ้นั่นแล่นลุดๆๆไปนำกันเลยพุ่น เป็นคลื่นแล่นไปนำกันเลย ตัวใดสิออกก็แล่นไปจับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่ม แล่นไปจับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มรถปู่ เปิดโชคแล่นไปจับกัน ตัวนั้นนิ่งแล้วเนาะ
นิ่ง
ตัวนี้นิ่งเลยตัวนี้นิ่ง
นิ่งตึ๊บเลยเลขนิ่งตึ๊บเลย
แล้วนิ่งแล้ว
เลขนิ่งตึ๊บเลย
ตัวนี้นิ่งเลย
น่าจะมีแค่นี้น่าจะมีแค่นี้
น่าจะมีแค่นี้เนาะ
นิ่งแล้ว ยังไงก็บ่มา
เป่ากับบ่ไป
เอามาอยู่
โอ้ยนิ่งตึ๊บเลยนี่ก็อยู่นี่แค่นี้ตัวนี้พี่น้องอัน
แต่ก็บ่ไปนะกลับไปคือเก่า
เนี่ยตัวเนี้ยชัดเลยวิ่ง
นี้ก็อยู่แค่นี้เบิ่งเลยพุ่น
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
พุ่นน่ะเพิ่งแล่นไปหากันแล้วพุ่นแล่นไปหากันแล้ว
น่ะนิ่งคือเก่าเลย นิ่งคือเก่าเลยนะบ่ขยับแล้วนะ แสดงแค่นี้ แสดงแค่นี้
ตึ๊บเลยนี่
ตึบละ
อยู่แค่จุดเดียวเลยป่ะที่นี่
เย่
กับหลายตัวดีเนาะสามตัวพอดี
ได้แล้วอยู่แค่นี้เลยนี่ เลขน้ำมนต์บารมีเจ้าปู่นาคา
โอ้ยสวย ดอก
เปิดโชค
ไม้สวย